สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมียวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่ายี่สิบสี่ไทม์เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ็มเล่นเกมอันนักวิชาการขี้หลีนะครับผมนะก็ทุนสามหมื่นนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet ห้าร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ มา แปดสิบรอบยาวๆตัดๆไปครับผมอืม เอาก็เป็น อี พี ที่สามนะครับผมนะเล่นทุกเกมในค่าย พี จี นะครับเนาะอ่ะ อี พี สามแล้วนะครับผมนะ ไปกันเรื่อยๆครับผมเอาดับแรกก็สวัสดียามสายๆนะครับผมนะมื้อนี้ตื่นสวยเนี่ยนะครับต้องขออภัย <laughs> เอาไปกันเรื่อยๆนะครับผมนะเกมใดผมไม่เคยเล่นที่เล่นให้เบิ้งเบิดแล้วนะครับผมอ่าส่วนที่เฮ็ดไปฮอดเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี นะครับเกมใหม่มันออกเต็มแล้วปานนั้นนะครับผมอืม เอาผู้ใดอยากเบิ้งเกมใดก็เลือกเบิ้งเอาเลยนะครับผมนะ ค่อยๆเฮ็ดไปครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หัวแต่เฮ็ดได้สามเกมอยู่เลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามอยู่เลยนะครับ โอ้ย <laughs> ส่วนสิเบิดทุกเกมโมเมนต์เบิดปีพุ่นบ่ค่อย <laughs> เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมนะเกมไหนผมไม่ค่อยได้เล่นผมได้เล่นเบิดระบาดที่นี่บ่ต้องขอบาดที่นี่ ค่อยๆเรียงกันไปนะครับผมนะค่อยๆไล่ไล่ทีละอันดับพุ่นเหลียวนะครับผมอืม ไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย กับเกมนักวิชาการขี้หลีนะครับผมนะเอาเติมเกี่ยวกับเพิ่มเรียบร้อยนะครับเข้าโบนัสแล้วนะครับผมนะอ่าฟีเจอร์โบนัสเนาะครับนอกก็จะเป็นฟีเจอร์สุ่มนะครับผมนะอ่าก็ให้เขาสุ่มเอานั่นละนะครับผมที่เทียมมันล็อกไปแล้วนะครับผมเลือกได้สองอย่าง เอาได้เลือกอันสัญลักษณ์ที่ต่ำสุดลบออกนะครับผมมาอีกอันนึงครับผมอันล่างนี่แหละ เอาได้คูณสามนะครับผมอ้าว โอ้ยข่อยมักเอฟเฟกต์ตัวละครนี่หลายนะครับผมนะมันตลกดีไหมพี่น้องมีฮอตแค่แค่ขี้ดังไหม <laughs> ว้ายบางทีพี่น้องก็เอฟแค่กระเปิมปล่อยไหลนะครับผมปล่อยไหลเลยเอ้ยเมกาไปเร็วนะครับผมนะไปอีกไปอีกไปเอ้ยซูเปอร์มาแล้วนะครับผมจะหยุดที่เท่าไหร่นะครับผมนะเอาบางทีก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสี่หมื่นแปดเน้นๆเลยนะครับปื๊ดเกือบร้อยเท่าพี่น้องช็อตเดียวนะครับผม เอาตีล่าเอาตีล่ารอเรียกันนักวิชาการขี้หลีนะครับเบิ้งมีฮอตอันแค่แค่ขี้ดังไหมพี่น้อง ข่อยมักเอฟเฟกต์ตัวละครนี่ไรนะครับ ฟันหยวกฟันเหยินก็มานะครับผมนะ <laughs> อู้แค่เปิดมาก็อลังการงานสร้างแล้วครับพี่น้องเอ้ยอืม เอาโอเคนะครับผมนะก็จบไปเรียบร้อยนะครับเนาะจบไปที่เท่าไหร่เนี่ยเฮ้อเอาหมาหน่อยข่อยบัง <laughs> จบเท่าไหร่เดี๋ยว ก็จบไปร้อยกว่าเท่านะครับผมนะเออ หมาหน่อยข่อยมันบังไหม <laughs> ไปกันดีครับผมล่าโบนัสไปอีกนะครับผมนะเพียมันเข่าอีกนะครับเนาะเอาจากแปดสิบรอบก็พอนะครับกำไรเฮามีแล้วนะครับเล่นพอให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับว่าฟีเจอร์แต่ละเกมมันเป็นจังไดนะครับผมนะอืม แต่ก่อนมักตัวละครของเกมนี้อยู่นะครับผมนะมันตลกดีนะครับยอดแค่แค่ขี้ดังเลย <laughs> โอ้ยโบนัสมาอีกรอบนะครับผมนะ เอาก็ถือว่าโบนัสลงลงไม่ยากนะครับผมนะถือว่าโบนัสลงง่ายอยู่นะครับเกมนี้ไหม ก็แล้วแต่เขาที่ซุ่มได้อย่างเนาะอ่ะเลือกอันเก่าอีกละอันล่างนี่แหละเออไหวครับผมได้ไหวมาอีกข้างล่างนี่ครับผม เอ้ยตัดสัญลักษณ์ที่ถูกต้องออกนะครับผม สัญลักษณ์ที่กากๆนะครับว่ายังไงเนาะครับเนาะอ่ะมาตัดออกมันออกไปอืม หวายสามตัวนี้ก็จะโดดดองแดงดองแดงอยู่นี่แหละนะครับผม อ่ารอบนี้บุมีตัวคุ้นนะครับผมนะได้ไหวมาแทนเนาะครับเนาะ <coughs> โอ้ยแตกมาพันสองอยู่เลยนะครับเบ็ดห้าร้อยพันนี้นี่เอาดีๆเอาดีๆอืม เอ้ยบางนี่ได้เท่าไหร่พี่น้องสามพันนะครับ เอาสปินสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องโอ้ยคือแตกหน่อยแต่แตกหลายๆดิเปียง เอ้ยห้าร้อย <laughs> โอ้ยโบนัสรอบที่สองคือขี่ไล่อีหลีเด้อพี่น้องจบขี่ไล่โพดเบ็ดห้าร้อยเมียโอ้ <coughs> อาเรียนให้มันครบแปดสิบรอบไปเลยนะครับเนาะเพียมันเข่าอีกจักรอบนะครับผมนะ แต่ว่าโบนัสถือว่าลงไม่ยากนะครับสำหรับเกมนักวิชาการขี้หลีนะครับผมนะ ถือว่าลงง่ายอยู่เนาะพูดอ่ะหัวเราะ <laughs> เอฟเฟกต์เหลือกินเหลือใส่นะครับผม แต่จากไหนเขาก็ได้กำไรอยู่นะครับผมนะอืมเน้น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  เอาโอเคนะครับผมนะก็จบเรียบร้อยนะครับเนาะกับเกมนักวิชาการขี้หลีนะครับผมนะก็ทุนสามหมื่นนะครับเนาะก็แตกมาเจ็ดหมื่นเอ็ดนะครับผมนะก็ได้กำไรไปสี่หมื่นกว่านะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปต่อที่ช่อง V หนึ่ง เลยแล้วกันนะครับผมนะเอาไปไปเอาข้ามมุย